ครับผมอยู่กับTingTing channel นะคะ
ตอนนี้เราจะไปที่
ที่เกาหลีเอ้ยเกาหลีเกาหลีถูกแล้ว
ตอนนี้พิเศษมากเราได้เข้าเล้าด้วย
เรานี่ไปหาอะไร
ไปหาไก่กินไงเล้าไก่ คือตอนแรกอะเราจองใน trip.com บ่อยมากแล้วเราไม่เคยกดซื้อเล้าเลยแล้ววันนี้คืออยากรู้ว่ามันราคาเท่าไหร่เราก็เลยลองกดเข้าไปดูทุกคน แล้วมันเขียน0 บาท แล้วพอเรากดเข้าไปมันมี QR code มาให้อะได้เข้าเล้าเฉยก็เลยเดี๋ยวเราจะไปเข้าเล้านะคะเห็นเนาะเรากำลังจะเดินไปที่ B1 กัน เป็นประสบการณ์เข้าเล้าครั้งแรก
사랑을 했다. 우리가 만나 지우지 못할 추억이 됐다. 볼만한 멜로드라마 괜찮은 결말 그거면 됐다. 널 사랑했다.
ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็คืออาหารที่เราตักมานะคะ มีคนหิวอะตักมาเยอะมากกินหมดไหมเนี่ย อันนี้ตักมาลองเป็นมาซาล่าของอินเดีย แล้วก็มีน้ำยาปูด้วยน้ำยาปูน่ากินมาก แล้วก็แอลกอฮอล์สั่งปีไม่อั้นอย่าเมาก็พอนะคะ ไปหาขอตัวไปกินก่อน หนึ่งสองสาม ทุกคนขนมจีนน้ำยาปูอร่อยจนต้องหยิบกล้องมาถ่าย อร่อยมาก เราอยากลองชิมอันนี้มากเลยอะ ทับทิมกรอบ อร่อย กำลังจะไปขึ้นเครื่องแล้วเต้นมาก โอ้คนเยอะมาก ตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องบินแล้วนะคะ เครื่องบินแบบว่า ลำไม่ได้ใหญ่มาก มาลุ้นกันว่าเราจะผ่านตมไหม ตื่นเต้นมาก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  KETA ก็ไม่ได้ปริ้นมา
เยี่ยม
จริงๆเกาหลีอ่ะเป็นประเทศที่เราแบบโคตรอยากไปเลยทุกคน แต่ว่าเรากลัวไม่ผ่านตมก็ไม่รู้เหมือนกัน เห็นแบบคนรีวิวเยอะเนาะเราก็กลัวไปเองแหละ รอบนี้ก็ได้ไปสักทีนะคะ รวบรวมความกล้าแล้วก็ไปมาดูกันว่าจะผ่านตมไหม เราอ่ะปริ้นมาแค่ใบจองโรงแรม แล้วก็ไฟบินไปกลับกับโรงแรม แล้วโรงแรมเราอ่ะไม่มีวันหนึ่งด้วย เพราะว่าเราจะไปนอนที่โรงอาบน้ำนะทุกคน แผนที่เราเขียนมาเป็นแผนแบบหลวมมากอะตอนเช้าไปที่นี่ แล้วก็ตอนเย็นไปที่นี่ แค่นี้เลยแบบเขียนมาหลวมมากมาดูรีวิวบางที่เขาก็บอกว่าบางที่แบบไม่ใช้แผนไม่ได้ใช้อะไรเลยนะ statement ก็ไม่ได้ปริ้นมาทุกคน มาลุ้นกันว่าจะผ่านไหม 안녕하세요 ถึงประเทศเกาหลีแล้วทุกคน ตื่นเต้นมาก ตอนนี้คือเรากำลังจะไปตมกันแล้วนะทุกคน คือบอกก่อนเลยว่าเกาหลีอะเป็นประเทศที่โคตรอยากมา แต่ว่ากลัวตมเนี่ยแหละ กลัวแบบว่าเสียเงินฟรีไง แต่รอบนี้ก็รวบรวมความกล้าแล้วก็มาได้แล้วนะคะทุกคนเครื่องบิน delay ไปชั่วโมงนึง ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ กี่โมงดูก่อน10:30แล้วทุกคนจริงๆเราต้องถึงตั้งแต่8:30เนาะอย่างน้อยๆเราก็ได้เหยียบแผ่นดินเกาหลีแล้วนะคะทุกคน เราอยู่ที่นี่กัน 9 วัน 8 คืนนะคะ เดี๋ยวจะนอนที่โซลก่อน แผนเราก็จะหลวมๆเลยเพราะว่าเราแบกงานมาทำกันทั้งคู่นะคะแล้วก็อาจจะมีคืนนึงที่เราไม่ได้จองด้วย เราอะกะจะไปนอนโรงอาบน้ำก็ถ้าตมถามก็กะจะบอกตมว่าเออเดี๋ยวเราจะไปนอนโรงอาบน้ำนะ ไม่รู้ว่าเขาจะโอเคหรือเปล่านะคะ อีกอย่างหนึ่งเราแลกเงินมาแค่ 4,000 บาทถ้วนทุกคน คือเราอะเอาบัตร YouTrip มาสมัครมาก็เลยคิดว่า มันน่าจะกดตังค์ได้แหละ นะ มันต้องกดได้ แล้วก็ได้ยินมาว่าที่นี่ส่วนมากเขาก็จะใช้บัตรกันเนาะก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมั้งทุกคน 안녕하세요 ซีโอป้า
안녕하세요 อากาศสวัสดีครับ
อากา
ไม่ใช่อันนั้น
แต่จริงๆอะตั้งแต่มาคือราบรื่นหมดเลยนะ ไม่ติดอะไรเลยอะ
ตอนที่เช็คอินอะไรเงี้ยเราบินของสายการบินจินแอร์นะทุกคนเขาบอกว่าสายการบินเขาอะคือไม่ต้องปริ้น KETA มาก็สามารถเช็คอินได้เนาะสายการบินจินแอร์ดีมากแล้วเขาถามว่าเออมีที่นั่งริมหน้าต่างกับริมประตูเลือกตรงไหนคะอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าเลือกริมหน้าต่างค่ะแล้วเขาก็บอกว่าจองคู่ให้แล้วนะแบบนั่งคู่กันบางที่อะคือถ้าสมมติว่าไม่ได้booking ที่นั่งมาก่อนอะไรเงี้ยมาด้วยกันก็อาจจะต้องแยกกันนั่งใช่ไหมทุกคน
คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะทุกคน เป็นกำลังใจให้ด้วย ตอนนี้เดี๋ยวเราใกล้ถึงตมแล้ว ขอตัวไปผ่านตมก่อนแล้วเจอกันค่ะ รีวิวตมหน่อยค่ะ
ง่ายจัดคือเอาจริงนะทุกคนแบบว่าคืองี้ ทุกคนแค่ตมเห็นหน้าผมอ่ะก็คือเขาคงคิดว่าผมอ่ะเป็นลูกครึ่งเว้ยคือเขาเห็นพาสปอร์ตเป็นไทยใช่ไหมแต่ว่าเขาเห็นหน้าเป็นเกาหลีไงก็แบบเอ้ยลูกครึ่งเกาหลีไทยแน่ไปไปฟันฟันไป
ไม่ต้องไปฟังคนขี้โม้นะคะทุกคนเอาเป็นว่า คือวันนี้นะรู้สึกว่านะโชคดีมากที่ตมผ่านง่ายมากๆตมไม่ถามอะไรเราเลยนะคะ ก็คือยื่นพาสปอร์ตเสร็จก็ให้สแกนนิ้วสแกนหน้าแล้วก็ผ่านออกมาได้เลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ ใดๆก็คือผ่านมาได้แล้วไปเที่ยวกันค่ะทุกคน
ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนเธอ ตอนแรกตื่นเต้นมากจะเป็นลมอ่ะ กลัวมาก
โอ้ยไม่ต้องกลัวหรอกบอกแล้วไม่มีอะไรหรอก
คือเป็นประเทศที่อยากมามากไงแล้วแบบดูมาเยอะก็เลยกลัว แล้วแบบหลาย ๆ คนขู่ไว้ก่อนมาด้วย 48แล้วจะบ่าย 3แล้วอ่ะ ยังนั่งทำงานอยู่ที่สนามบินอยู่เลย หิวข้าวอ่ะตอกบกกีคืออยู่แบบไม่ไกลเกินเอื้อม แต่ก็ยังออกไปกินไม่ได้ หิวข้าวแล้ว อันนี้คือแบกงานมาทำที่แท้ทรูนะคะ ทั้งคู่เลย อันนี้ก็คือยังทำไม่เสร็จหรอกแต่ว่าหิวข้าวแล้วไม่มีแรงไม่มีสมองทำงานแหละ เดี๋ยวรอเขาเล่นเรื่องงานแล้วก็ออกไปหาข้าวกินกันนะคะ ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่า เราจะนั่งรถอะไรเข้าตัวเมืองกัน
You would like to get the receipt?
ใช้ YouTrip
Please select to issue a receipt.
เข้าไปอันนี้ราคาสำหรับสองคนนะคะทุกคน อันนี้คือรถที่ airport ไป go ยิบ เย้ ได้มาแล้ว ทำไมต้องทำปากจู คนดูทางส่วนตัว ไปทางไหนอะคะ
แล้วมึงครับ
นากา หนึ่ง ฝั่งนี้ไปนากาหนึ่งไปฝั่งนี้เหรอ อ๋อใช่นี่ไงฮงอีกเจอแล้ว
ฮงแดง
ฮงแดไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวที่ฮงแดกันก่อน เนาะแล้วค่อยไปเก็บไม่เป็นไรเราก็หิ้วสัมภาระพวกนี้ไป จัน ตอนนี้เราก็กำลังนั่งรถไปที่ฮงอิก เพื่อไปกินเนื้อย่างที่ฮงแดนะทุกคน เมื่อกี้เราหาร้านเนื้อย่างจากใน TikTok มาหัวละ300กว่าบาทไม่ถึง400เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้กินเป็นร้านแบบไหน เมื่อกี้นั่งรถเข้ามาในตัวเมืองจาก airport นั่งมาในตัวเมืองฮงแด ราคาประมาณ256บาทเอ๊ะอันนี้ราคา2คนนี่ใช่ปะ
อืม
คนละ100กว่าบาทเอง ข้อความแจ้งเตือนสาธารณะคืออะไรอ่ะ
เออเหมือนกัน
คืออะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเธอเอาไปแปลดิ คืออะไรอ่ะ ขโมยเหรอ
อ๋อเขามีแจ้งเตือนอย่างนี้เหรอ
สรุปข้อความเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นข้อความแจ้งเตือนคนหายของประเทศเกาหลีนะคะ ที่ประเทศเกาหลีนะคะ
ค่ะ
จะมีระบบการแจ้งเตือนภัยอัตโนมัติ
จะ
ครอบคลุมไปถึงเหตุฉุกเฉิน สถานการณ์ความมั่นคงในประเทศแล้วก็ภัยพิบัตินะคะ
อันนี้คนจีนหรือคนไทย
คน ญี่ปุ่น เพราะว่าคนญี่ปุ่นสวย
ไม่มีเขาหน้าเลย
เขาจะจูบูจีบีอ่ะ โหดูนายใหญ่มาก เธอทำยังไงนะ
แตะเลย
อ้าวแล้วบัตรอ่ะ ยังอยู่อีกเหรอ อ้าว ทำไมยังอยู่อ่ะ
เขาให้มั้ง
<laughs> เขาบอกว่าดังกิ้งที่เกาหลีอร่อยกว่าที่ไทย ลองปะ
ได้ ดังกิ้งโดนัทอ่ะเดี๋ยวเพิ่งใจเย็นตอนเนี้ยเอาของไปเก็บก่อนหมายถึงว่ากินข้าวแล้วเอาของไปเก็บก่อน
ฮัลโหลฮงแด เย้เหยียบแล้วออกมาสูดอากาศเกาหลีแล้วอุ้ย moody อะ เป็นไงบ้างความรู้สึก
โอเคครับดีครับ
ดีครับไปตามหาร้านเนื้อย่างด่วนเฮ้ยอยากกินร้านอะไรแบบเนี้ยดูที่มันเป็นในเต็นท์น่ะต้องมีโตโบกีแน่เลยเธอ
ได้ ไหนเรามากินนะ
เนี่ยโตโบกีเสียไหม
<laughs>
กินได้ไหม
อาหารมื้อแรกที่เกาหลีนะคะ เราขอฝากท้องไว้กับร้านเนื้อย่างร้านนี้เลยร้านนี้นะคะ
เลย
ให้ทุกคนลงที่สถานีฮงอิก แล้วก็ออกทางออก9ค่ะ ร้านนี้จะอยู่ชั้น2นะคะ สามารถเดินขึ้นจากข้างๆตึกได้เลย เรามาตามรีวิวใน TikTok นะคะ เป็นร้านเนื้อย่างที่ถูกมากๆ ที่อยู่ในย่านฮงแด เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะทุกคน เพื่อนๆคนไหนที่มาเดินเล่นที่ฮงแด แล้วอยากหาร้านเนื้อย่างที่ราคาถูกและอร่อย นัดแนะนำร้านนี้เลยค่ะ
นี่ก็ได้ เธอดู ให้ทายว่าตอนนี้เวลาเท่าไหร่
6 โมง
ยังไม่มีวี่แววว่าจะมืดเลยอะ
ไม่ไม่ดูอะไร
ดูดิ เอา ท้องฟ้าแบบสว่างมากอะ
ทุ่มหนึ่งแล้ว
อืม อันนี้คือเวลาทุ่มหนึ่งของที่เกาหลี ลองชิมก้งฉากันค่ะทุกคนไป มีคนไม่ได้ติดเกมหนึ่งคนนะคะ
ว้าว <laughs>
ไม่ได้ติดเกมปะ เพิ่งเล่นเหรอ เพิ่งเล่นไม่ติดไม่ติดอยู่ย่านฮงแดนะคะ มีคนร้องเพลงด้วยตรงนี้
หน่วงไว้
เมื่อกี้เธอเขาไปเดินดูเสื้อมา
เออ
ตอนแรกเขาจะเอาแล้วอ่ะเสื้อตัวหนึ่งอ่ะมันราคาประมาณ20,000กว่าวอนใช่ปะสีชมพูทีเนี้ยเขาก็แล้วแบบเขาอยากได้ประมาณ2-3ตัวเขาก็เลยแบบ รอถามเธอก่อนดีกว่าแบบช่วยตัดสินใจเขาก็เลยเดินออกมา
อืม มันประมาณเท่าไหร่นะ 20,000 30,000 20,000
วอน
วอนกี่บาทนะ
ประมาณ 400-500อ่ะ
600 600
เออ500กว่ากับ600อ่ะ ทีเนี้ยพอเขาเดินออกมาแล้วร้านข้างๆอ่ะขาย5,900วอน เหมือนกันเดะเลยอ่ะจาก 20,000เหลือ5,900อ่ะ
เออ เออ โอ้โห
คือถ้าเขาซื้อมาเขาจะต้องเสียใจมากแน่ๆเลยอ่ะซื้อได้ตั้งหลายตัว
โอ้โหเรียบร้อยเลย
เออเรียบร้อยเลยดีนะที่รู้สึกว่าเอออยากถามเธอก่อน รีวิวห้องพักที่เกาหลีจัดเลย ประตู2ชั้นทุกคนไม่รู้มองเห็นไหมนี่ชั้นแรก เลิศอ่ะ อันนี้ใส่รองเท้าปิดกลิ่นไปโลด แล้วก็เข้ามา ทีวีแอบน่ากลัวนิดนึงแต่ว่าก็ได้อยู่ แล้วก็ห้องประมาณนี้อุ้ยห้องดีที่ชอบที่สุดคือ กระจกบานใหญ่มาก แต่งหน้าฉ่ำ ที่จองมาได้คืนละ700กว่าบาทนะทุกคนแต่ว่า ถ้า walk in อ่ะก็คือแบบมาถึงแล้วเปิดอะไรเงี้ยก็แค่1,000กว่าบาทเองเริ่มต้นวันที่2ด้วยอาหารเช้าที่เกาหลีนะคะ อันนี้ประมาณ 11,000 วอนอร่อยมากวันใหม่ตอนบ่าย 3สำหรับอะไรนะเริ่มต้นช้าเพราะว่าแบกงานมาทำงานไม่เสร็จเลยตอนนี้แต่ว่าหิวกินข้าวก่อน วันนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทำหน้าที่เกาหลีกัน เดี๋ยวเราจะไปทำหน้าที่สถานีกังนัมนะคะกินเสร็จแล้วก็จะไปกันเลยเพราะว่าเรานัดไว้4 โมงเนาะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะขอตัวไปกินข้าวก่อน กินข้าวกันค่ะดีน่ากินมาก จิ้มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม
ว้าว นัวป่ะนัวป่ะ
อยากลองปะ
อืม
ทำง่ายมาก อันนี้เป็นคนทำเองแล้วทำให้เห็นด้วย ก็คือทำพร้อมกันเลย จ่ายเงินพร้อมกัน QR code อันเดียวกัน แบบไปดูรีวิวมาแบบควรจ่ายแยกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ของเราอะจ่ายอันเดียวกัน
อืม
แล้วทำง่ายมากลงแล้วเราเป็นฟรีแลนซ์ทั้งคู่ ลงฟรีแลนซ์
แล้ว
เงินเดือนก็ลงเข้าๆไม่มีprint
อืม
statement ไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ใช่ แล้วนี่ก็ไปดูมาเขาบอกว่า บางคอมเมนต์อะประมาณสองสามคอมเมนต์เขาบอกว่า ทำ KAT ทำ KETA อะยังยากกว่าเดินผ่านเข้าตมอีก
เหรอ
เออ
ก็แบบช่วงนี้มันเหมือนตอนที่เราทำอะ KETA มันปรับระบบใหม่ แล้วเราทำช่วงที่มันปรับระบบใหม่
อืม
เรารู้สึกว่ามันง่ายมาก
ใช่เพราะ
หรือว่าเราเคยผ่านการทำวีซ่าจีนมาแล้วก็ไม่รู้
ไอความหมายนี่คือว่าไอความหมายที่บอกคือตมมันไม่ได้ผ่านยากนะครับที่จะบอกที่จะซื้อ
มันง่ายมาก
<laughs> คือมันผ่านง่าย
ก็ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเดินทางบ่อยไปมาแล้วแบบหลายประเทศอะ แต่ว่าของคนเนี้ยเพิ่งไปญี่ปุ่นมา ก็ไม่ใช่ผัดขาวทั้งคู่
อืม อืม
อันนี้ก็ไม่รู้เกี่ยวไหมนะทุกคน ประมาณนี้ปะ
ประมาณนี้แหละ
คิดว่าถ้าให้มาอีกรอบมาปะ
ยังไม่เจออะไรน่าสนใจนะยังไม่รู้ว่าจะมาซ้ำอะไรแต่ถ้าเกิดว่าเดินไปเรื่อยแล้วเจออะไรน่าสนใจก็อาจจะมีแต่ญี่ปุ่นนะซ้ำแน่นอนครับน้อง
แต่ที่คนพบอะคืออาหารแพงปะ สะพานลอยที่นี่มีลิฟต์ด้วยทุกคน เจ๋ง อ๋อใช่ สถานีจุนังเราอ่ะ มันมีสองอัน พอจำได้ แต่เธอเมื่อวานเธอเก่งมากเลยนะ เธอพามันลงถูก
ๆแน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอนอยู่แล้วครับน้องๆ สรุปนะคะ เรามานั่งบัสกัน สถานี รถบัส8146 ไป มัน
ลงอันนี้ Korea World The Center
Korea World Center
ดูภาษา
เราจะนั่งได้ไหมอ่ะ เราใช้เงินนั่งได้เลยเหรอ เนี่ย กังนัมมันถึงกังนัมเลยนะ
ใช่แต่ว่าเขาให้ลง Korea World มันจะเดินใกล้กว่าเนี่ยเขา search ไปคลินิกอ่ะไม่ได้ search ไปกังนัมอ่ะ
อีฮวา how much two three just moment please เอาตังค์
บอกว่าอะไร three
3,000 วอน
โอเค
ไม่ได้เตรียมตังค์จ้าเขาไม่มีทอนด้วยเอาจริง
เธอถือก่อน
ตอนนี้นะคะเราก็มีการเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะคะ ก็คือจากที่เราจะไปกังนัมเราจะไปที่อีฮวา University ก่อนนะคะ เนื่องจากว่าพี่ล่ามที่ทำงานอยู่ที่คลินิกนะคะ เขาจะเลิกงานแล้ว ซึ่งเราก็กลัวว่าจะสื่อสารกับทางคุณหมอไม่รู้เรื่องนะคะ ก็เลยขอเขาเลื่อนวันแทนค่ะ
มาถึงแล้วอีฮวาสถานีเท่านั้น นะจ๊ะเมื่อกี้เรานั่งรถไฟ เอ้ยรถเมล์สาย 271 นะคะ ประมาณหลายป้ายอะชั่วโมงกว่ามาถึง ราคาตกคนละ 1,500 วอน แล้วเงินน่ะเราไอ้นี่ เงินเราเตรียมมาไม่พอด้วย เขาเลยลดให้500วอน เราต้องไปรีบไปซื้อบัตร Tree Money แล้ว อันนี้คือเดินไปกี่นาทีถึงอะเธอ
เนี่ยมันอยู่ตรงแถวนี้ เบี่ยงไป
แถวนี้แบบเริ่มเจอคนหน้าตาดีขึ้นมาหน่อย เหมือนเป็นโซนนักศึกษา
คนหน้าตาดีขึ้นมาหน่อย
<laughs> เมื่อกี้สตรอเบอรี่แถวที่พักเราอะ4,000 วอน ที่นี่เท่าไหร่
ก็มีนะ4,000 กว่า
ไม่มี เอ้ยแต่ ลูกใหญ่กว่าเอ้ยลูกประมาณเนี้ย6,500ซื้อแถวที่พักเราดีกว่าถูกกว่า
อ๋อ 6,000
แวะซื้อสตาร์บัคก่อนนะคะทุกคน แก้วนี้แก้วละ188 บาท
โอ้ย
อร่อยไหม
อร่อย ขึ้นหน้านะครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่ EWA Gaming นะครับเอ้ยไม่ใช่ EWA University นะครับผม
ตามนั้นค่ะ
เจอกันครับ
<laughs> มาถึงแล้วอีฮวา University เมื่อกี้ทางเดินแบบน่ารักมากเลยอะมีของขายแล้วก็เหมือนเป็นทางแบบ slope ขึ้นเขานิดนึงนะคะทุกคน น่ารักมาก เด็กที่นี่ผิวดีมากอะหน้าตาจิ้มลิ้ม อ๋อเดินตรงเข้ามาก็ถึงเลย
เจอแล้วเหรอ
บรรยากาศดีมากอะนี่ไงถึงแล้วตรงนี้แหละ
ท่านผู้มีเกียรติและท่านผู้ชมทุกท่านครับ อันนี้คือสถานที่ยอดฮิต ที่เขามาถ่ายรูปกันนะครับก็ตรงนี้เลย จะมาถ่ายกันอยู่ตรงเนี้ยไอ้ที่มันเป็นแบบทรงๆตรงเนี้ยฮะ
อะไรคือทรง
ทรงเป็ดพะโล้ไง <laughs> เขาชอบมาถ่ายกันนะตรงนี้สวยมาก
สวยไหม ถึงแล้ววัตตะวัสมิตา อันของเราวันนี้ก็จะมีที่นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวกะจะไปแม่น้ำฮันต่อ แล้วถ้าสมมุติว่าทันก็จะไปตลาดควางจังต่อนะคะทุกคน เพราะว่าตอนแรกจะไปทำหน้าแต่ว่าเราหลงทางก็เลยเลื่อนเขาเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ ไปให้ดูวิวข้างหลัง วันนี้เขามีกิจกรรมอะไรก็ไม่รู้ด้วยทุกคน เหมือนเดินขบวนพาเหรดตรงนู้น อันนี้ จะเป็นทางเดินเข้ามหาลัยอีฮวานะคะ มหาลัยอยู่ข้างในนู้น ดูสิมันจะเป็นเหมือน feel แบบขึ้นเขานิดนึง ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปหาซื้อทรีมันนี่ก่อน ที่มันเอาไว้ขึ้นรถเมล์นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะจากมหาลัยอีฮวาเรากำลังจะไปแม่น้ำฮันกันในตอน 6:41 ไม่รู้ว่าจะไปทันหรือเปล่า
ไปทันนี่คืออะไรมันปิดเหรอ
ไม่ใช่ไปทันฟ้าสว่างได้ถ่ายรูปหรือเปล่า หรือว่าเราจะไปตลาดกันเลยอะ
เออเขาว่าไม่ทันฟ้าสว่างหรอกยังไงไม่ทัน1,000,000%
มีโอลิฟยังด้วย ได้กินหมาล่าตอนเนี้ยอยากกินหมาล่า
ไปไหมจะกลับไหมจะไปไหม
ไปตลาดเหรอ
ตลาดอะไร
ตอนนี้เราจะไปตลาดควังจังนะคะ แต่ว่านั่งรถเลยมาหนึ่งป้ายก็เลยขึ้นมา เจออันนี้เฉยเลย เดี๋ยวแวะถ่ายรูปเล่นกันก่อนนะคะ ถึงแล้วตลาด เนี่ยถึงทางเข้าตลาดแหละก่อน
ถ่ายตรงนี้
มาถึงตลาดแล้ว มันจะมีแผ่นเนี้ยที่พี่พีทอีทแหลกมากินเยอะๆๆๆอะไม่รู้ว่าตลาดที่นี่จะปิดกี่โมงอะ อยากกินต๊อกโบกี นี่ไงมีต๊อกให้เรากิน เดี๋ยวค่อยเดินกลับมาร้านนี้ดีกว่า ดูคนเยอะดิ คุณป้า Netflix เนี่ยคุณป้า Netflix เอ้าก็วันนั้นที่เขาดูไง คือเขาออกรายการ Netflix อะเห็นป่ะแล้วมันดังแล้วคนมากินตามเยอะ ใช่
อยากกินไหมเคยกินปะ
เธอจะกินปะล่ะ
คืออะไรอ่ะเขาแล้วเขาขายอะไร
ว้าว ที่อุ่นเหรอเนี่ย อันนี้นะคะ 3,000 วอน แล้วก็เดี๋ยวสั่งตีนไก่มาอีกหนึ่งที่พับโชโลชอบกิน 감사합니다 อันนี้อะไรไม่รู้ทุกคนแต่ว่าอร่อยมาก น้ำสตรอเบอรี่ราคา 5,000 วอน อันนี้เท่าไหร่นะ 3,500 วอน อร่อยอันเนี้ย อร่อยมากเลยอะรสชาติแบบเหมือนแป้งตอกอะ
อร่อยจริง
อืม อร่อยมากอย่าลืมมาซื้อกินนะ
โดนหลอกขาย
โดนหลอกขาย
แต่อร่อยเฉย
มีคนใจง่าย
เออ
เขาบอกว่าอะไรนะ
บอกว่ามานี่มานี่มานี่คือแบบว่าแบบเหมือนกวักมือเรียกอะว่าแบบเออเข้ามาดูหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็เดินเข้าไปเอ้ยมีโอริโอด้วยก็อ่ะ this one one อันหนึ่ง
แต่ตลาดที่นี่ของแพงมากทุกคน
เออ3,000 up อ่ะ
หมดไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วพันแล้วมั้งอะ กินไม่กี่อย่างเอง
ไป go.
โอเค ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่ม 14แล้วห้ามมองเชิญเธอมาถ่ายด้วยกันมา
อย่าพูดดิ
ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่ม 14แล้วนะทุกคน คือที่ plan วันนี้จะไปทำหน้า จะไปกังนัมจะไปแม่น้ำฮัน จะไปใดๆก็ตาม ก็คือจบแค่ที่มหาลัยอีฮวา แล้วก็ ไปที่ควังจังเหรอ ใช่ แล้วก็นั่งรถเมล์กลับนะคะทุกคน
มาแล้ว
มาแล้วเหรอ เอ๊ะรถมาแล้ว